โอเคกลับมาอยู่กับคุณไทยเตอร์สนิทอีกแล้ววันนี้เราอยู่เกม ภาษาอะไรวะนะ อะ โกอาลูโกโกอาลูยู ยูริอะโกอาลูยูยูริอะ โกอาลูยูริอะซึ่งแปลว่าแปลว่าไม่รู้นะโอเค เอาว่าไม่ต้องพูดเราเพลงเลิกเกมเลยก่อนแล้วก็ขอบคุณนะฮะสำหรับภาพหน้าปกเกมนะที่เกมนี้สร้างมาโดยที่มีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะฮะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวหลังไม่ต้องก็ได้ถ้าจะเซ็นเซอร์แค่นี้ <laughs> มันเห็นอยู่ดีป่ะโอเค
さあ、始めるわよ。
ซาฮาจิเมโดโยนะฮะเลยเวลาลุยกันแล้วนะฮะลุยกันแล้วซึ่งไม่รู้ลุยกับใครนะผม
かつて世界を恐怖に陥れた悪の集団があった。
คาสเต ครั้งหนึ่งมีพวกปีศาจนั้นบุกโจมตี
彼らの名はチェルノボグ。黒き神の名のもと、
เราต้องการพลังของใครบางคน
世界を支配せんと宣戦布告。
เพื่อกำจัดโลกของความมืด
苛烈なテロ行為を繰り返した。
คล้ายๆเหมือนพวกเอ่อเรื่องอาบะอาบะเรนเจอร์หรือพวกแบบ
だが、とあるヒーローの手によって、
อุลตร้าแมนอะไรพวกนี้
その組織は壊滅。事態は収束した。
อย่างไรก็ตามพวกเหล่าฮีโร่บางคน
かのように断れた。
ที่มีพลังจะต้องต่อกรกับพวกมัน ฮะ หมดแล้วเหรอแค่นี้เหรอ เอาหมดแล้วนะ It's now running โอเค เริ่มเกมไม่มีเสียงภาคหรอมีเสียงภาคให้หน่อยก็ได้นะ แล้วก็เกิดการเอ่อเอ่อเทเลบิ เทเลบิวะอ๋อเกิดการแถลงการโทรทัศน์เกิดขึ้นนะโปรดดูนี่สิคะ
ご覧ください。かつて日本を脅かした武装組織チェルノボグの戦闘員が再び現れ、街を攻撃しています。
มีพวกมีเอ่อมีมีเอ่อมีพวกเหล่าไซบอร์กหรือพวกไซเบอร์องค์กรติดอาวุธอาวุธของญี่ปุ่นได้คุกคามประเทศนี้ค่ะ
彼らは違法な改造手術によって人間を超える力を発揮しています。現在自衛隊が鎮圧に当たっていますが。
พวกเรามีพลังพวกเขามีพลังที่เกินมนุษย์พวกเขาได้ถูกเป็นกลายเป็นมนุษย์ดัดแปลงตอนนี้พวกเราต้องระมัดระวังค่ะเออเฮ้อ ซึ่งเอาตรงนะไอ้นักข่าวคนเนี้ย <laughs> ผมไม่อยากจะพูดเดี๋ยวว่าเดี๋ยวท่านผู้ชมดูไปเรื่อยๆนะไอ้นักข่าวคนนี้ผมโคตรรำคาญเลยเราต้องช่วยมันทุกชาติเลยนะมันเหมือนมาริโอที่แบบองค์หญิงโดน monster จับแล้วเราก็ไปช่วยองค์หญิงออกมาได้ฮะทีนี้มันก็โดน monster จับอีกเราก็ไปช่วยมันอีกแล้วมันก็โดน monster จับอีกแล้วเราก็ต้องไปช่วยมันอีกซึ่งมันก็ไม่เข็ดตกลงมันมันชอบการถูกจับหรือมันไม่ชอบกันแน่วะ
そ、そんな、まだここには来ないはずじゃ。
ไม่นะ ไม่ไม่น่าเชื่อว่าพวกเขาจะมาอยู่ที่นี่ด้วยสวนสาธารณะนะครับผม ฮีหูฮีหูก่อนเราป้องกันตัวฉันจัดการมันเรียบร้อยแล้วเฮ้ย แล้วก็เอ่อพวก monster บีนะครับผมช้าก่อนพวกเรา เอ่อไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาหรอกนะ คงรู้แล้วใช่ไหมอืมรู้แล้วใช่ นี่พวกแกหันกล้องมาทางนี้หน่อยซิบอกให้พวกท่านผู้ชมทางบ้านได้รู้พวกเราเป็นใครฮีหูฮีหูฮีโอเค เอาละจงหยุด เอ่อจงหยุดถ่ายทอดพวกแกซะและจงดูพวกเรา นี่ ฝ่ายชนะโอเคหลังจากนี้ผมขออนุญาตข้ามเลยนะเพราะว่ามันคงจะเป็นฉากที่แบบว่า เอ่อวาวุ่นนะโอเคข้ามเลยนะอันนี้คือข้ามนะ ตัวเอกเราไม่ใช่ผมทองกับผมสีน้ำเงินเหรอ โยคุโม โยคุโมแกกล้าดียังไงที่มาแล้วว่าแถวนี้ฮะ
それはこっちのセリフよ。散々暴れて人々を傷つけたその罪の報い、受けてもらうわ。
พวกแกคงเตรียมตัวไว้สินะที่จะโดนที่จะถูกฉันลงโทษน่ะ
戦機装着。
แปลงร่างอือหือแปลงร่างแล้วนะครับ แหมแปลงร่างเหมือนจะมีพลังเพิ่มขึ้นหรือเปล่าเนี่ย ตอนนี้ตอนนี้เอ่อผู้หญิงคนนึงได้กลายได้ เอ่อได้แปลงร่างเป็นสาวน้อยสาวน้อยอะไรสักอย่างสาวน้อยเวทมนต์เหรอ
オタクはいいわ。さっさと来なさい。あなたの運命は私が決める。
ไม่ต้องพูดความเพลงเข้ามาเลยแกน่ะฉันจะเป็นศัตรูให้เองมาเข้ามาเข้ามาฮะ ว่าแต่เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ได้สอนการบังคับเอ้ามาถึงเจอบอสเลยไม่ทรงไม่สอนเลยเหรอว่าต้องทำอะไรกดกด Z เพื่อโจมตีกด X เพื่อเอาสะโพกสู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัน มันไม่ควรเอาสะโพกสู้นะใช่ไหมเดี๋ยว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 ดิไม่มีพลังไม่มี stamina อะไรเลยเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห นี่ไงนี่ไงเดี๋ยว เฮ้ยเกินเกินเกินนี่ไงหมอบหมอบ โอ้โหผมจะตายหาแล้ว นี่นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะโอ้โหไม่ส่งไม่สอน combo combo ด้วยกระโดดเตะไปซีโอ้โหมันเสยมันเสยมาคันเรานี่ไงกระโดดเตะไปที ทับไปซะทำไมเลือดมันลดน้อยจัง มีพลังมีพลังแล้วมีพลังแล้วใช้ได้ไหมพลังอ่ะพลังอ่ะ
貫く剣を。
นี่ไงอ่ะจุลเคโอไม่รู้กดอะไรเมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าจะไม่ผิดจะต้องกดสามปุ่มพร้อมกัน
それ。
กดสามปุ่มพร้อมกันโอ้ยอย่าพึ่งดิอย่าพึ่งอย่าพึ่งอัปคัดได้ไหมล่ะมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา อ๋ออ๋ออ๋อกดชาร์จพลังไม่ได้ไม่นะเดี๋ยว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 อย่าอย่าอย่า
執行する。
เอากระสุนเม็ดถั่วไปแดกแรงมากโคตรแรงเลยประชดนะฮะประชดมันไม่ได้แรงขนาดนั้นโอ้ย โดนอีกแล้ว
まっすぐ。
เอากระสุนเม็ดถั่วไปแดกนี่ไง เอาไปแดกอีกลูกนึง นี่ไงพลังจะหมดแล้วเอาไปแดกอีกลูก โอ้ย โอ้ยจะตายแล้วไอ้บ้าเอ้ย พลังพลัง ปล่อยได้ไหมปล่อยพลังเอ้า ช่างผ่านยากเย็นเหลือเกิน <laughs> มาถึงก็ไม่สอนเราเลยนะขออนุญาตข้ามเลยนะมาถึงไม่สอนอะไรเราเลย
何よこれ。セーブするのね。
ต้องการบันทึกใช่ไหมเข้าใจแล้วล่ะโอเคบันทึกแล้วไงต่อ
わかったわ。終了する？やめと終了する？わかったわ。
อ๋ออ๋ออ๋อ ไม่ได้จะกดออกนะ
ご覧ください。街中には爆弾が仕掛けられ、
เมื่อกี้เราไม่ชนะนะแต่ว่า
大勢の人々がタワーの中に人質
น่าจะจบโดยการแบบอ่าฉาก cutscene เนี่ยแล้วมันก็โดนจับอยู่แล้วไม่เข็ดแล้วเรา รู้ รู้เพิ่งรู้ว่าจะโดนก็ยังจะมาอีกโอ้ยนักข่าวคนนี้นี่ นักข่าวบอกก็หนูอยากได้อยากโดนนะคะหนูเลยมาค่ะหนูอยากได้อยากโดน
さあ追い詰めたわ。爆弾を止めなさい。
เหมือนเราเหมือนต่อให้เราไม่ชนะก็ไม่เป็นไรนะในฉาก cutscene เราก็คงสามารถพลิกสถานการณ์ได้นะหรือเปล่าไม่รู้จำไม่ได้แหละ
狂ってる。
แกไม่เกรงกลัวเลยนะ อืมคูหมอหมอ
な、そんなことしたらあなたごと。
ฮะ อ่าโซนาโกโตะทำบะ อะไรอ่ะอานะถ้าถ้าแกคิดจะคิดจะทำอย่างนั้นกับฉันแล้วก็ <laughs> ฉันอยากจะเพิ่มเพลินกับเธอนะคุณฮีโร่
戦機
ไม่กลัวหรอกแปลงร่าง
装着。
ตายแน่ตูดมึก ถึงแม้เราจะไม่ชนะมันก็เถอะนี่ไงโอ้ยมีบงมีบล็อกซะหน่อยก็ได้นะบล็อกอ่ะ กระโดดเตะ อัปเปอร์คัตไว้หน้าอัปเปอร์คัตไว้หน้าทับไปหนึ่งทีหลบหลบหลบก่อน เตะเตะเตะยันอ่ะเฮ้ยเสียง monster มันเหมือนเด็ก จริงเดี๋ยวบอกนะว่าจริงๆแล้วเป็นเด็กอ่ะ นี่ไงแล้วนี่ไงแล้วเอามันกระสุนเม็ดถั่วไปแดกเดี๋ยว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  เอากระสุนเม็ดถั่วไปแดกไอ้ตัวนี้สู้ง่ายอยู่แต่เลือดมันเยอะมากเอาเม็ดถั่วไปแดกอีกรอบอุ้ยมันบินมันบินบินเหรอไม่ให้บินหรอกมึงอะ
正義を実行する。正義を実行する。正
บินมันเอ้ยอ๋ออ๋อใจเย็นใจเย็น
貫く剣を。
โอ้ยไม่โดนกระสุนไม่โดนไอ้บ้าเอ้ยอ้าวไอ้เหี้ยชิบหายกดงานไม่ทันโอ้ขอขอโทษที่เป็นคำหยาบครับเมื่อกี้เมื่อกี้มีงานผมมาแล้วผมผมกดไม่ทัน ทั้งทั้งวันไม่มีเหรอทั้งวันก็ไม่มีฮะที่อย่างนี้จะ
貫く剣を。
มีได้ยังไงฮะ
まっすぐに打ち砕く。
จบไปซะนะฮะ ระเบิดบ้อง ไม่ไหวแล้วนะเปิดโป เข้ามา เข้ามา เปิดโปนี่ไงเราเปิดโปไหมล่ะ
それ。
damage แรงไหมล่ะฮะ
うん。
เปิดโปไปสิคิดว่า
いや。
เจ๋งนะหรอนี่ก้นพิฆาตนะฮะทับหลับเลย easy boy เลย
これで終わりよ。アゴーニ。爆弾を止めなさい。
จบแค่นี้แหละยอมจำนนซะแต่โดยดี อะไรอะ
ฟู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  คนอย่างข้าเนี่ยน่าจะยอมจำนนมันไม่มีทางเป็นอย่างนั้นไปได้หรอกนะคุณผู้หญิง อยู่ฉันไม่ได้หรอก
เนี่ย
เอ๊ะโลหิตโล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 
อะไรวะ เออเอาจู่ๆก็ระเบิดเอาไอ้เหี้ยโง่ไอ้ควาย
恐ろしい相手だったわ。でも、これで私の勝ちね。
เขาเป็นเขาเป็นคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวมากแต่ถึงยังไงฉันก็ชนะนะอืมยังไงฉันก็ชนะด้วยสุดโกง
セーブするのね。
ต้องการบันทึกไหม
わかったわ。
มันก็โอเคจริงก็ไม่ได้คิดอยากจะบันทึกหรอก
さあご覧ください。ここがチェルノボグの基地ということです。
เอาอีกแล้ว เดี๋ยวก็โดนอีก เดี๋ยวก็โดนอีก
政府が攻撃を検討しているとのことですが。
มาทุกรอบโดนทุกรอบ ดูนี่สิคะ นี่คือนี่คือพวกฐานของเราพวกไซเบอร์ฮะ รัฐบาลตอนนี้รัฐบาลกำลังพิจารณาว่าจะเข้ามาโจมตีหรือไม่เอ้ยเอียโดนอีกแล้ว อีดอกอีโง่เอ้ย มาทำไม
そんなわけないでしょ。いや、離して。
ปล่อยชนะเออเออเออโง่หลาย โดนแล้วโดนอีกโอ้เหนื่อยใจนะฮะ ก็ถ้าใครเจอเอ่อ แนวนี้นะฮะคุณจะทำเป็นคุณจะทำไงฮะคุณเลือกที่จะช่วยเลย
あなたはここ残すね。あなた、チェルノボグは瓦解する。
อนาตะแกสินะที่เป็นหัวหน้าฉันจะเอาฉันจะโทษแกให้ได้เพื่อลบองค์กรของแกซะ อ่าอะไรซีเตโซนะเฮ้ย ชิบหายโอ้โห ผมกดงานไม่ค่อยนานนะต้องเอามือถือใกล้ตัวถึงจะเปิดงานนะ
戦機装着。
ประเด็นคือผมวิ่งไลน์แมนด้วยไงในขณะที่ไม่มีงานผมก็มาแค่เกมนี่แหละหาเกมมาแค่เออ นี่ไงนี่ไงก้นพิฆาตมาเดี๋ยวหลบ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  หลบหลบไม่ได้หลบไม่ได้ คิดว่าแน่นะก็เข้ามาเลยทับไปหนึ่งทีหลบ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 
それ
เอาเม็ดถั่วปืนไปแดกนี่ไงโอ้โหลดเป็นคืบลดเป็นคืบเอาไปแดกลูกนึงอืม
それ
easy ค่ะ
いや。
easy อะไร อ่าตัวอะไรนะเออ หัวเด็กก็ไม่น่าเชื่อตัวข้าจะจบเพียงเท่านี้ จบบริบูรณ์แล้วนะฮะ
戦いの末、
โคตรเร็วเลย
チェルノボグの基地を破壊したバルキュリア。
ก็ มันไม่ให้สู้กับลูกน้องเลยให้สู้กับบอสอย่างเดียวเลยนะ
しかし彼らの戦力は世界中に散っている。
พวกวาคิลี่ได้ทำลายได้ทำลายพวกเหล่าไซเบอร์หมดแล้ว
今後は日本だけでなく、世界中で彼らは人々を脅かすだろ
เมื่อการต่อสู้จบลง ลงเราก็ได้รู้เบื้องหลัง
う。だが、彼女の戦いは終わらない。
จุดประสงค์ที่พวกมันทำแต่ว่า
理不尽な暴力に怯える全ての人たちのために、バルキュリアは戦い続けるのだ。
แต่การต่อสู้มันยังคงไม่จบเพียงเท่านี้ยังคงมีองค์กรตัวที่เหลือเหลือเหลืออยู่ยังไงฉันก็ต้องต่อสู้ต่อไปไม่มีทางยอมแพ้โอเคหวังว่าผมจะได้เริ่มรับงานทำงานได้สะดวกขึ้นแล้วนะ <laughs> หลังจากที่แบบโอ้โห งานมาสองงานกดไม่ทันเลย มัวแต่เล่นนะโอเค
煌拳戦姫ヴァルキュリア。
ก็จบอย่างรวดเร็วนะผมใจใครสนใจก็สามารถหาโหลดหาซื้อเล่นได้นะผมสำหรับวันนี้ก็ซื้อเกมทำคุณบายรักคู่คนครับขอให้สนุกกับเกมเอ่อโคอารุโคโคอารุโยริอะนะครับผมโอเคบ๊ายบาย
てよ。